อ้าวสวิง สวิงให้ลูกพี่เลย ความหวังของปากนี้ครับ
ผมหวังหมู่บ้าน
ปากก็ที่เราทำมา ความหวังอยู่ของปากนี้ เป่าคาถา อยู่ที่คนเป่าคาถา
ตลาดพี่ปองจะได้วะ
ขาเอาเรื่อง
เจอคาถานารุโตะครับ
ปลาซ้ายครับปลาซ้าย
ใหญ่
อุ้ยใจดีด้วย
ปลาซ้ายครับปลาซ้าย ใจเย็นใจเย็น
กล้องเร็วเดี๋ยวป๋าหมด
เลื่อนมาแล้วนะ
เขาใส่ทำไม
โอ้ซ้ายออกซ้ายก็
โอเคโอเค
จืด
ปาก
ครับ
โอ้โหมีด้าม
กัดอะไรนะท็อป
คิงฟอกครับ
สามจุดห้าเหรอครับ
สามกรัม
กัดทั่วหมดเลย มีครับโดนร้อยห้าสิบบาท
มีเคสสักตัวไหมนะท็อป
มีครับมี ถือดูดิ
ร้อยห้าสิบครับ
หายเข้าไปเลยฝากผลงานด้วยครับ สามกรัมไปตามดูต่อ